สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Snowbreak Containment Zone นะ เรามาต่อกันกับ EP ที่ 3 เลยนะครับ EP ก่อนเราเล่นถึง ด่านที่ 8 เรามาต่อกันกับด่านที่ 9 เลย เรามาต่อด่านที่ 9 เลย ปืนพกอีกแล้ว เริ่มเลย
私は行くから。好きにして。
โห เปิดมาก็เลยเหรอ
5秒あれば十分。
อุ้ย ยิงไปแล้วอะ ไอสัตว์ระบบหันตาม หัวแตก สองนัดพอ
普通。
มันมีระเบิดจาก
余裕。
และหนึ่งคือป้อมปืนนี่เราต้องยิงเลยนะประเด็น
ゲームが変える。
อุ้ย
達成。
อย่าใช้สูตรเลย
完了。解決。次。
กูเพิ่งรู้มาทำอย่างนี้ได้ หุ้ย
避けるな。
โห ตกใจหมด โหมาอีกแล้ว
普通。余裕。
เป็นตัวละครที่ดีนะ
もっと早くなりたい。
ยิงไป
構いました。
โอ้ย <laughs>
もっと早くなりたい。5秒あれば十分。
เอาเลือดแล้วก็ไปต่อ โอ้ยกำลังจะพูดว่าจบแล้วสินะ
あなたは時間から忘れ去られる。近づかないで。普通。余裕。
โอ้เป็นตัวที่ดีนะเนี่ยตัวเนี้ย โอเค จบยังอ๋อจบแล้ว เฮ้ย ตัวนี้เป็นตัวดีว่ะ
世界を救う小さな一歩だ。
แต่ว่า ร่าง5 ดาวไม่ค่อย ดีเท่าไหร่แบบร่าง5ดาวมันแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ อ่ะ เราไปต่อเกมที่10กันเลย
これつまずいてらんない。
เปิดมาก็จะเอาเลยเหรอเนี่ย อันนี้ปืนอะไร
戦況をよく見ろ。
กลัวลูกโม่อีกแน่เลย
迅速に後退するべきだった。
ใช่จริงด้วย หุ้ย ตัวนี้ไม่เคยเล่นว่ะ
命を懸けて挑むのか。
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะ
いいぞ、受けて立つ。
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย
美しい音だ。この程度かすり傷だ。
โอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะนั่น โอ้ไม่เล่นละ ยิงไม่เข้าอีกแล้ว ว่าแล้ว โอ้หูฟัง
何をためらっている。腕が鈍ったな。
เฮ้ย แสดงว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อน
客観的に見て、本当に私が出るべきかな。
เดี๋ยวก่อน โอ้ลืมไปยิงไม่ได้ ต้องยิงนี่ก่อน ไอตัวการเลย
火は危ないよって教わらなかったの？お金は必要な人に渡しましょう。これ自動装填のパーツと機能搭載してないの？あんたの弱点はもうバックアップまで取ってるよ。
โอ้
勝利のために。
โอ้ยิงไม่โดน
そりゃすぐ逃げなかったんだから、こうなるのは至極当然だよね。
หัวแตก ไปต่อ โอ้โห ตัวนั้นเป็นอะไรวะ เอาเลยก่อนเลยก่อน
何をためらっている。
เดี๋ยวขอลองยิง <laughs> เป็นไรเนี่ยเหี้ย
この手で武器を取り、この手で終わらせる。
อุ้ยเดี๋ยว
命を懸けて挑むのか。
客観的に見て、
โอ้
本当に私が出るべきかな。
ถือดาบใหญ่แล้วมึงก็มึงเก่งเหรอไอ้สัตว์โอ้ยพูดพุ่งไปหาเขาทำไมเลย ทำไมตัวกูโดน damage วะ
勝利のために。
โอ้ โอ้ยทำไมโดน damage วะ
あんたの弱点はもうバックアップまで取ってるよ。
เอา ไอตัวนั้นน่าจะ bug มั้ง
できると思ってた。
น่าจะ bug แหละมา ต่อเกมที่11กัน ตัวนี้น่าจะ bug นะฮะ เป้าหมายคืออะไรวิ่งเหรอ
ねえ、
เออไม่ใช่วิ่งละ
彼らは効率を計算しないの？火は危ないよって。
มาตรงนี้โอ้ย มาตรงนี้ไม่ใช่วิ่งแน่นอน
お疲れ。みんな怪我はない？
เรามาดูกันดีกว่าว่า
何をためらっている。
มันหายบั๊กหรือยัง
この程度かすり傷だ。
โอ้โหไอ้เหี้ย แล้วก็ต้องซูมยิงวะ เฮ้ย ซูมยิงได้เว้ย
これは名誉と比べれば何の価値もない。
โอ้โหลูกซองไม่ใช่ลูกซอง
私だって勝てるとは限らないんだから。
โอเคนี้เลย โอ้ยสมาชิกอะไรนั่นน่ะ สมาชิกเส้นทางแห่ง จากอะไรวะนั่นอ่านไม่ทัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตอนนี้อยู่ในช่วงคับขัน โอเค เมื่อกี้มันเขียนว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน โอ้ย กูก็ยังเดินเข้าไปใกล้เลย
あんた、これ自動装填のパーツと機能搭載してないの？
หมดแล้วเนาะ แล้วก็ยิงไอ้พวกตัวอะไรนี้
そりゃすぐ逃げなかったんだから、こうなるの。
何をためらっている。
โหเป็นไรวะ
これは名誉と比べれば何の価値もない。
น่าจะบั๊กแล้วมั้ง ไม่รู้เป็นไรอ่ะ
私だって勝てるとは限らないんだから。
ขอจบแผนคุณนึกว่าบอสไป เกมหน้าสู้กับบอสนี่หว่า
できると思ってた。
โอ้โห โอเคนะครับเรามาต่อกันกับเกมที่12 บอสไฟท์ อ่านชื่อ
血には聞こえた。
กูอ่านไม่ออกและก็เล่นตัวละคร 5ดาวตัวนี้ด้วย
呼ぶ声が。
โอ้โคตรเท่เลย
我が怒りを。
私の番、
บัฟก่อนในอันดับแรก
刮目なさい。
กูบัฟก่อนเลย ความเร็วในการโจมตี ลืมไปเป็นตัวละครอะไรไปคิดนี่หว่า
予備は十分にある。
โอ้หูฟังหูฟัง อันนี้โอ้โหหูฟังหู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว โอ้ อันนี้กูปรับภาพต่ำสุดแล้วเนี่ย เกือบ
我が怒りを思い知れ。
ระเบิดแล้วโทรศัพท์กู เปิด โอ้
私の番、刮目なさい。
มา โอ้ เฮ้ยเราต้องอยู่ในข้างบนวะ โอ้หูฟังหูฟัง กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ย
目標の排除を確認。
โอ้ยเดี๋ยว
予備は十分にある。
อุ้ยอะไรวะเนี่ย ออกไปก่อน มันต้องทำอะไรวะไอ้เหี้ย
我が怒りを思い知れ。
慌てる必要はない。
ลองไปซะ
今これは私を怒らせた罰よ。
ไม่น่าหรอก มันตายมันตายแล้ว
私に負けたのはあんたが最初ではないし、
โอเคตาย
もちろん最後でもない。
โห หูฟังกูเกือบโอ้
どう？
หูฟังกูเกือบไปแล้วอีก
完璧でしょ？
เอ้ปกติมันเล่นได้วะทำไมรอบนี้ถึงเล่นไม่ได้วะ โห อันนี้คือปรับภาพต่ำสุดก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปSnowbreak บทที่7ก็จบไปแล้วทั้ง เนื้อเรื่องทั้งหมด ที่เป็นฉากต่อสู้นะ เพราะว่า ฉากเนื้อเรื่องผมขี้เกียจเล่นให้ทุกคนดูนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้ว